สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้เมนูอะไรครับ
วันนี้เมนูกระเพาะปลา
นี่นะครับ วันนี้จะมาทำกระเพาะปลาทานกันนะครับ เป็นวันหยุดสุดหรรษานะครับ
ไก่จุกๆเลยนะ
กำลังหั่นหน่อไม้เตรียมเครื่องนะครับทำเตาถ่านนะครับ ดูครับ ทำเตาถ่าน แบบบ้านเราเลยนะครับ
ใส่ตีนไก่ละ
คนหนูกระเพาะปลาตีนไก่นะครับ โอ้ยเป็นจะแสบเนาะ
อืม
รอต้มตีนไก่ให้เปื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย
อืมอ่ะ
ใส่เครื่องปรุงไป
เออ
ซีอิ๊วดำ จากน้ำใสๆเลยน้ำดำเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นซีอิ๊วดำ
<laughs> เออเดี๋ยวก็รอให้ตีนไก่เปื่อยนะคะ
ระหว่างรอตีนไก่เปื่อยนะครับ มาดูปังน้อยเล่นอะไร วันนี้ได้ลงมาเล่นข้างล่างด้วยนะคะ เป็นวันหยุดของแม่นุช แม่นุชเลยให้หนูลงมาเล่นด้วย ดูนะเขามาดูนะดูอะไรครับเนี่ยเขามาดูหนังกลางแปลงเหรอลูก มานอนดูหนังกลางแปลงเหรอ ดูซิมอมแมมหมดแล้ว โอ้ยดำมากเลยลูกจากขาวๆดูสิ รอตีนไก่เปื่อยนะครับ ดูนี่นะครับ ปังเขาจะมานอนดูไก่ แต่เขาไม่เห็นหรอกครับ ดูไก่นะครับนั่นนะ โอ้ยปังมีโต้งเป็นเพื่อนเหรอลูกอุ้ยโต้งโต้งออกมาเล่นกับปังหน่อย น้องมีความสุขมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของแม่ หนูได้มานอนเล่นด้วย ปะครับไปดู กระเพาะปลาตีนไก่กัน หลังจากตีนไก่เปื่อยแล้วนะครับ เราก็ใส่โครงไก่ลงไปนะครับ โครงไก่5โครง แล้วก็เห็ดหอม ทำกระเพาะปลาโครงไก่กับตีนไก่นี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ
หอม
ใส่เห็ดหอมลงไปโห เน้นๆเลยนะครับ
นี่ทำกินหรือทำขายคะเนี่ย
ทำกินทั้งซอยครับ
อ๋อ
เราทำกินนะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านใครอยากก็มาตัก
วันนี้วันพ่อ
ได้เลย ครับ วันนี้วันพ่อ ถ้าเพื่อนบ้านคนไหนอยากกินก็มาตักกินได้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือหนังหมู
อันนี้หนังหมูนะครับเน้นๆ
นี่อันนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้กระเพาะปลาเราก็ใช้หนังหมูแทน
เดี๋ยว
แล้วแต่คนชอบ
รอให้ไก่เปื่อยก่อนนะครับเราก็จะใส่หนังหมูไปนะครับแทนกระเพาะปลา
แล้วแต่คนชอบ
โอเค พอไก่สุกได้ที่แล้วนะครับก็ใส่หน่อไม้ตามลงไป หน่อไม้ก็เน้นๆเลยนะครับ ป๊าดเป็นตาแสบคัก มาเด้อครับ
ตามด้วยหนังหมูนะคะ
ได้เหมือนกัน
ล้างสะอาดหมดทุกอย่างแล้วนะคร
ล้างแล้วนะ
ล้างั
บ
คะ
แล้วล้างแล้ว
หนังหมูนี่เราเอาแทนกระเพาะปลานะครับ
ใช่
หนังหมู แล้วก็
คนลง
คนลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะได้ตามด้วยเลือดแล้วก็เสร็จเลยนะครับ
โอ้โห หม้อเล็กไปละ
ให้มันเยอะ
พอใส่เครื่องลงไปเนี่ย
เดี๋ยวเราแบ่ง
เต็ม
จากหม้อใหญ่ๆนี่กลายเป็นหม้อเล็กเลยเนาะ
ใส่ให้หมดเลยหน่อไม้ใส่มัน
ใส่ให้หมดเลยกินทั้งซอย
ใช่
นั่นแหละ เดี๋ยวเราพอเราไอ้นี่เครื่องนั่นแล้วเราก็แบ่งเป็นหม้อเล็กอันนั้นก็ได้
ครับ
ปรุงสองหม้อ
โอ้โห เอาไปนะคะกินด้วยนะ
ไปเลย
แล้วก็ตามด้วยเลือดเลยครับ
อย่าเพิ่งใส่หมด
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้
เดี๋ยวค่อยใส่
ปิดให้มันเดือดอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ตามด้วยเลือดก็เป็นอันว่าเสร็จเลยนะครับ
เลือดรอแล้ว ใส่เลือดไปนะ
สุดท้ายเลยนะครับใส่เลือดตามไปนะครับ
เทเลย แล้วก็ล้างไม่มีน้ำ
มาเลยนะครับทานได้เลยนะครับใส่เลือดแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จ สำหรับคลิปนี้ปังก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกเลิฟทุกไลค์สวัสดีครับพี่ใจ
สวัสดีค่ะ